คิดว่าปี สองห้าหกสี่ นะครับ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหมดกี่คนครับ อ่า ลองยกมือตอบได้นะครับ กี่คนนะครับ สี่ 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 สี่ล้านหรือว่าอะไรครับ สี่สิบ อ่า ใกล้เคียง ใกล้เคียง แต่ยังไม่ใช่นะครับ ยังไม่ใช่ อ่า มีใครมีคำตอบไหมครับ อะไรนะครับ โอ้ใกล้เคียง ใกล้เคียงมากเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ประเทศไทยเรานะครับ มี ทั้งหมดนะครับ ห้าสิบสองจุดสอง ล้านคนนะครับ ในปี สองห้าหกสี่ นะครับ ดูได้จากปี ห้าหก นะครับ อันนี้คือกราฟไล่มาเลยนะ ว่าในประเทศไทยเราเนี่ย คนใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เทียบกับจำนวนประชากรเนี่ย ในปี สองห้าหกสี่ เนี่ย จำนวนประชากรคนไทยเรามี เจ็ดสิบเอ็ด ล้านคนนะครับ อินเทอร์เน็ตไปแล้วเนี่ย ห้าสิบสอง ล้านคน อ่า เราจะเห็นได้นะครับว่ามันมีอิทธิพลและความสำคัญต่อชีวิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครที่ใช้ก่อนก็จะได้ได้เปรียบมากๆนะครับ คิดว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรบ้างครับ อะไรนะ เล่นโซเชียล อ่ะ ดูหนังครับ อ่า อยู่ดูฟังเพลง อ่ะ มีอะไรอีกไหมครับ ฟังเพลงเหมือนกันใช่ไหมครับคุณแม่ อ่า อ่า ซื้อสินค้าออนไลน์ อ่า ใช่ครับ รู้ไหมครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ย ตอนปี สองห้าหกสี่ เนี่ย เป็นอะไรครับ ให้ทาย อ่า ก็ยังไม่ถูกนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ปี หกสี่ เนี่ย เป็นยุคที่เรา เอ่อ เจอกับโควิด สิบเก้า ด้วยนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันดับหนึ่งเนี่ย คือปรึกษาและรับบริการ ทางการแพทย์ออนไลน์นะครับผม อ่า และไล่มาเป็นติดต่อสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี นะครับผม แล้วก็เป็นดูรายการโทรทัศน์ ดูคลิป ดูหนัง ฟังเพลงนะครับ แบบที่แม่บอกนะ ฟังเพลง YouTube ดูหนัง ภาพยนตร์ อ่า แล้วก็ที่มาแรงในปีนั้นมากๆ ก็คือถ่ายทอดสดซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ TikTok Shopee นะครับ แล้วก็เป็นธุรกรรมทางการเงินนะครับ ที่เราโอนเงินกันทุกวันนี้นะครับ อ่า สแกนจ่าย สแกนจ่าย ที่เราเรียกกัน แล้วก็มาเป็น ข่าวบทความ อีเมล ช้อปปิ้งออนไลน์ ทำงานประชุม อ่า ทั่วไปนะครับ น้อยสุดจะเป็นเล่นเกมออนไลน์เนอะ แล้วคิดว่าเราเฉลี่ยแล้ว คิดว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตกันวันละกี่ชั่วโมง ทั่วไป สิบสองเลยเหรอครับ ยี่สิบสองเลยเหรอครับ ยี่สิบสอง เอาเวลาไหนไปนอนครับเนี่ย มันถึงมียี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นไปแล้วยี่สิบสองชั่วโมง อ่า แปดชั่วโมง ใครตอบแปดชั่วโมงนะครับ โอ้ เก่งมากเลยครับ เมื่อกี้ก็ใกล้เคียง เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นโดยเฉลี่ยต่อวันนะครับ เราจะใช้อินเทอร์เน็ตกันอยู่ที่ เจ็ดชั่วโมงนะครับ เจ็ดชั่วโมงสี่นาทีนะครับ อ่า โดยที่วัยเรียนวัยทำงานวัยเรียนเนี่ยจะเล่นน้อยกว่านิดนึงน้อยกว่า เก้า นาทีนะครับ เป็น หก ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที วันหยุดเนี่ยเป็น เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งเห็นนะครับ ยิ่งเราเอาข้อมูลออกมาเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งเห็นว่ามันสำคัญนะสำคัญกว่าเรามาก และคิดว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราครับ เฉลี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยต่อวันหนึ่งเนี่ยกี่ชั่วโมงครับ อะไรนะครับ เจ็ดเหรอครับอ่าคุณแม่เก่งมากครับ จริงๆแล้วก็จะว่าถูกก็ถูกจะว่าไม่ถูกก็ไม่ถูกนะครับ คือหกชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีครับ ใช่ไหมครับจะว่าถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกนะครับใกล้เคียงมากๆนะ แล้วก็เฉลี่ยวัยเรียนมาทำงานเนี่ยก็จะลงมา สิบ นาทีนะเป็นหกชั่วโมงสี่สิบเก้านาที อันนี้แบ่งเป็นภาคเลยนะ กรุงเทพก็จะเยอะสุดนะครับ สิบ ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงนะครับรองมาก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือภาคของเราเนี่ยแหละครับ เป็นอันดับสองเลยนะครับสังเกตดูได้จากวันหยุดเราใช้อินเทอร์เน็ตกัน เจ็ด ชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละ gen เนี่ย ใช้อินเทอร์เน็ตกันเยอะแค่ไหนนะครับอ่ามาดู Baby Boomer เนี่ยก็จะสัก ห้าสิบ ขึ้นไปนะ ก็ใช้อินเทอร์เน็ตวันหนึ่งเนี่ยสามชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที อันนี้เฉลี่ยนะครับ พอเป็น Gen X เนี่ยอายุมากขึ้นหน่อยเนี่ยก็จะใช้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะห้าชั่วโมง ห้าสิบสอง นาที เกือบ หก ชั่วโมงนะครับ พอเป็น Gen Y เนี่ยก็คือ Gen ที่ใช้เยอะที่สุด Gen Y ก็คือผมนะ อายุประมาณผมนะครับ คือ Gen Y คือรุ่นที่เกิดคาบเกี่ยวระหว่างช่วงที่อินเทอร์เน็ตกำลังจะมา ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะทันนะครับ ยุคที่ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วมีเสียงติ๊ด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 แล้วใครโทรมาแล้วเน็ตเน็ตเน็ตจะตัดครับ อ่าโกรธแม่มากเลยสมัยเด็กเล่นเกมนะครับ คนโทรเข้าบ้านทีก็โมโหทีนึง ทีนี้เนี่ย อาชีพเนี่ยก็มีผลนะครับ มีผลต่อการใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกัน จะสังเกตได้ว่า นักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ยังเป็นอันดับสองนะฟรีแลนซ์อิสระแบบพวกผมเนี่ยก็ยังเป็นที่สาม เจ้าของกิจการประกอบธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ที่สี่อันดับห้าก็เป็นพนักงานลูกจ้าง แต่อันดับหนึ่งที่ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดนะครับ คือข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐนะครับผมใช้เฉลี่ยในวันหนึ่งเกือบ สิบสอง ชั่วโมงนะ สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที